สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ และก็สวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันต่อในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง วัสดุและการใช้ประโยชน์ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เราก็ได้เกริ่นกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับสมบัติของวัสดุนะคะ ในหัวข้อการดูดซับน้ำของวัสดุ ซึ่งสัปดาห์นี้เราก็จะมาต่อในหัวข้อนั้นนะคะ สิ่งที่จะเราจะเรียนรู้นะคะ เมื่อเรียนจบหน่วยการเรียนรู้นี้แล้ว เราจะต้องสามารถอธิบายและเปรียบเทียบสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุได้นะคะ อธิบายสมบัติของวัสดุที่เกิดจากการนำวัสดุต่างๆมาผสมกัน เปรียบเทียบสมบัติของวัสดุที่นำมาทำวัสดุ ที่นำมาทำวัตถุตามความต้องการนะคะ และสุดท้ายก็คือเราต้องสามารถบอกแนวทางการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ได้เนาะ อ่านะคะ วันนี้เราก็จะมาย้อนกลับไปในหัวข้อของสัปดาห์ที่แล้วคือ สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะ จากใบงานที่คุณครูได้ให้นักเรียนทำเกี่ยวกับสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุว่าวัสดุชนิดไหนบ้างที่สามารถดูดซับน้ำได้เนาะ เราก็จะมาดูกันว่า เอ๊ะ ทำไมวัสดุชิ้นนั้นถึงสามารถดูดซับน้ำได้ แล้วทำไมวัสดุอีกอย่างหนึ่งถึงไม่สามารถดูดซับน้ำได้ นักเรียนคะ เรามาดูที่ภาพกันเลย ในจอนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีวัสดุอยู่ทั้งหมดสามชนิดคือ หนึ่ง กระเบื้อง สอง กระดาษ และ สาม ฟองน้ำ อ่า นักเรียนทุกคนมาช่วยคุณครูคิดซิว่า หากเราหยดน้ำในปริมาณที่เท่ากันนะคะ ลงในวัสดุทั้งสามชนิดนี้ จะมีหยดน้ำเหลือบนวัตถุใดน้อยที่สุด อ่า วัตถุใดเอ่ย นักเรียนคิดว่าวัตถุใดคะ กระเบื้อง กระดาษ หรือว่าฟองน้ำ อ่า เรามาดูเฉลยกันเลย เฉลยก็คือ วัตถุที่มีน้ำเหลืออยู่น้อยที่สุดนั่นก็คือ เก่งมากค่ะ ฟองน้ำนั่นเองนะคะ นี่ก็คือฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำนั่นเองเป็นวัตถุที่มีหยดน้ำเหลืออยู่น้อยที่สุด ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะ ทำไมฟองน้ำถึงจะต้องมีหยดน้ำเหลืออยู่ข้างบนน้อยที่สุด ก็เพราะว่า เพราะว่าอะไรคะ เพราะ เพราะว่าฟองน้ำนะคะ มีคุณสมบัติ เฉพาะคุณสมบัติของฟองน้ำคืออะไร คุณสมบัติของฟองน้ำก็คือสามารถดูดซับน้ำได้ดีที่สุด ก็เลยทำให้ฟองน้ำนะคะ มีหยดน้ำอยู่ข้างบนเนี่ยน้อยกว่าวัตถุชนิดอื่นๆ ดังนั้นสรุปแล้วสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะก็คือ วัสดุสามารถดูดซับน้ำได้โดยสังเกตจากปริมาณน้ำใช่ไหมลูก ปริมาณน้ำที่ซึมเข้าไปในช่องว่างของวัสดุนั้นนะคะ ถ้าวัสดุใดที่ปริมาณน้ำซึมเข้าไปได้มาก ก็แสดงว่าวัสดุนั้นดูดซับน้ำได้ดี วัสดุใดที่ปริมาณน้ำซึมผ่านช่องว่างได้น้อย แสดงว่าวัสดุนั้นดูดซับน้ำได้ไม่ดีนั่นเองนะคะ สมมุติเนี่ยมีกระเบื้องกระดาษและก็ฟองน้ำ ถ้าเราเรียงคุณสมบัติการดูดซับน้ำนะคะ จากดูดซับน้ำได้มากที่สุดไปหาน้อยที่สุด เราก็จะสามารถบอกได้ว่าวัสดุที่สามารถดูดซับน้ำได้มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งก็คือฟองน้ำนะคะ อันดับที่สองก็คือกระดาษและอันดับสุดท้ายก็คือกระเบื้องนั่นเองอ่าเดี๋ยวเราไปสไลด์ต่อไปกันเลยนะคะ จากสมบัตินะคะการดูดซับน้ำของวัสดุที่ได้กล่าวมาจากสไลด์ที่แล้วนะคะ คุณครูก็มีคลิปนะคะ เกี่ยวกับคุณสมบัตินะคะของการดูดซับน้ำของวัสดุมาให้นักเรียนรับชมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยค่ะนักเรียนสังเกตดูดีๆนะคะ สังเกตในคลิปดูดีๆว่าวัสดุแต่ละชนิดน่ะมีสมบัติในการดูดซับน้ำแตกต่างกันอย่างไรอ่ามาดูการทดลองนะคะ เปรียบเทียบวัสดุชนิด A และก็วัสดุชนิด B ในการดูดซับน้ำ อ่านะคะ มาดูเปรียบเทียบสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุสองชนิดคือวัสดุชนิด A และก็วัสดุชนิด B นะคะ โดยลำดับแรกเนี่ย นักเรียนจะสังเกตว่าปริมาณน้ำในบีกเกอร์ทั้งสองใช่ไหมคะ จะเท่ากัน แล้วเมื่อเขาจุ่มใช่ไหมคะ จุ่มวัสดุชนิด A และวัสดุชนิด B ลงไป ในบีกเกอร์ทั้งสองที่มีปริมาณน้ำเท่ากัน แล้วก็ยกขึ้นมา ปรากฏว่า ปรากฏว่าอะไรลูก ปรากฏว่าน้ำในบีกเกอร์ที่วัสดุ A จุ่มลงไปนั้น เหลือน้อยกว่าน้ำในบีกเกอร์ที่วัสดุ B จุ่มลงไป นะคะ เมื่อน้ำมันเหลือน้อยกว่าก็แสดงว่าวัสดุ A เป็นยังไงลูก วัสดุ A สามารถดูดซับน้ำได้ดีกว่าวัสดุ B นั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ อ่า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะ คุณสมบัติของการดูดซับน้ำของวัสดุ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ในเรื่องของการนำวัสดุเนี่ยมาผสมกัน มาผสมกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ อ่ามาดูในสไลด์ถัดไปนะคะ สไลด์ถัดไปคือการนำวัสดุมาผสมกัน วัสดุแต่ละชนิดมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันอยู่แล้ว เมื่อเรานำวัสดุแต่ละชนิดมาผสมกัน ก็จะทำให้เราได้วัสดุชนิดใหม่ที่มีคุณสมบัติแตกต่างไปจากเดิม แตกต่างไปจากเดิมยังไง เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่ะก่อนอื่นเรามาดูนิยามนะคะของคำว่าการนำวัสดุมาผสมกัน การนำวัสดุมาผสมกันนะคะ ก็คือการนำวัสดุตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมาผสมเข้าด้วยกันทำให้วัสดุที่ได้มีสมบัติที่เหมาะสมต่อการนำไปใช้ประโยชน์ตามจุดประสงค์ที่เราต้องการนะคะ ตัวอย่างวันนี้จะเป็นการนำอะไรมาผสมกันไปดูพร้อมๆกันค่ะ อ่าหนึ่งปูนซีเมนต์นะคะคุณครูนำปูนซีเมนต์มาผสมกับ สองก็คือ ก็คือ ทรายนะคะ หมายเลขหนึ่งคือนำปูนซีเมนต์มาผสมกับสองนะคะคือทราย หมายเลขสามคือน้ำและหมายเลขสี่ก็คือหิน นะคะ ซึ่งเราจะได้ได้อะไรเอ่ย ได้คอนกรีตออกมา อ่าสิ่งที่ได้คือคอนกรีต ซึ่งคอนกรีตมีคุณสมบัติแตกต่างจากวัสดุที่นำมาผสมทั้งสี่อย่างนี้เลย ก็คือปูนซีเมนต์มีลักษณะเป็นผง ทรายใช่ไหม เป็นเม็ดเล็กๆ น้ำเป็นของเหลว หินเป็นของแข็งก้อนใหญ่เมื่อผสมกันจะได้คอนกรีตออกมา เราจะนำคอนกรีตไปใช้ประโยชน์ในการก่อสร้างนะคะ สร้างกำแพง สร้างผนัง อ่าสร้างอาคารบ้านเรือนต่างๆ โดยการนำทั้งสี่อย่างเนี้ยมาผสมกัน จะทำให้ได้ปูนซีเมนต์เอ้ยจะทำให้ได้คอนกรีตที่มีที่เวลาคอนกรีตแห้งแล้วเนี่ยจะมีความแข็งแรงทนทานและก็สามารถยึดเกาะสามารถเชื่อมเจ้าอิฐให้อยู่ด้วยกันได้อย่างแข็งแรง ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าการนำวัสดุมาผสมกันเนี่ยจะทำให้เราได้วัสดุ ชิ้นใหม่หรือวัสดุอย่างใหม่ที่มีคุณสมบัติแตกต่างไปจากวัสดุเดิม และก็เหมาะสมกับประโยชน์ที่เรานำไปใช้นั่นเอง อ่าสรุปนะคะ การนำวัสดุมาผสมกันเนาะวัสดุบางชนิดนำมาผสมกันแล้วทำให้ได้วัสดุหลังผสมที่มีสมบัติแตกต่างไปจากสมบัติวัสดุก่อนผสม คืออะไรก็คือ วัสดุที่ก่อนนำมาผสมมีสมบัติยังไง เมื่อวัสดุหลังการผสมก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป เช่น การนำปูนซีเมนต์ การนำทราย ดินและก็น้ำมาผสมแล้วแล้วได้คอนกรีตออกมา นั่นก็คือคุณสมบัติของคอนกรีตจะแตกต่างจากคุณสมบัติของวัสดุ ที่นำมาผสมใช่ไหมคะอะตัวอย่างที่สองก็เช่น ปูนปลาสเตอร์ นักเรียนรู้จักปูนปลาสเตอร์ไหมลูกอ่าปูนปลาสเตอร์สีขาวใช่ไหมที่นำมาผสมกับน้ำแล้วเอาไปหล่อในแม่พิมพ์แล้วให้ได้วัสดุออกมาตามที่เราต้องการใช่ไหมคะ หรือเอาปูนปลาสเตอร์ไปผสมกับเยื่อกระดาษนะคะ แล้วเอามาสร้างเป็นกระปุกออมสิน ปูนปลาสเตอร์ก็จะทำให้เยื่อกระดาษเนี่ยเกาะตัวกันแข็งแรงใช่ไหมคะ เกาะตัวกันแข็งแรงแล้วก็ได้รูปทรงที่เราต้องการนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเนื้อหาที่เราจะมาพูดในสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีสองหัวข้อใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง คุณสมบัติของ การดูดซับน้ำของวัสดุและ สอง การนำวัสดุมาผสมกัน นะคะ ซึ่งสองหัวข้อนี้นะคะ คุณครูก็จะมีใบงานนะคะ หลังจากนักเรียนรับชมคลิปเสร็จแล้ว เราก็จะมีใบงาน ให้นักเรียนทำใบงานนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้คุณครูทางไลน์กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ของระดับชั้นป สอง นะคะ คุณครูรองานจากเด็กๆอยู่นะคะ ช่วงสถานการณ์โควิดนี้ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเองแล้ว เรานะคะมาเจอกันอีกทีที่โรงเรียนนะคะสำหรับวันนี้ก็ มาพบกันแค่นี้นะคะ ก็วันนี้คุณครูก็มีเนื้อหามาฝากแค่นี้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย